จงหาพื้นที่แรเงา 5 บริเวณแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โห ข้อนี้เป็น ข้อสอบแข่งขันที่ ก็ว่ายากก็ยาก จะบอกว่าง่ายก็ง่ายนะถ้ารู้สูตรนะฮะโอเคนะฮะเริ่มต้นนะฮะตรงนี้มันเป็นลักษณะของ สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมเขาให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมานะให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าไม่ให้ก็ต้องรู้ละเพราะว่าอะไรครับ เพราะมันเป็นวงกลมครับนี่มันเป็นวงกลมวงหนึ่งอยู่ข้างในนะครับอันนี้ก็มีรัศมีใช่ไหม รัศมีวงกลมนี่ก็รู้แน่นอนนะครับรัศมีเท่าไหร่ฮะดูไหม นี่ปึ๊บ รัศมีคือครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของ7นะด้านใดด้านหนึ่งก็7หาร2นะรัศมีตัวนี้คือ7ส่วน2รัศมีวงกลมคือ7ส่วน2หรือ 3.5 นั่นเองนะครับโอเคไหมฮะ เสร็จปุ๊บนะฮะเรารู้อะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะหาพื้นที่แรเงา มันมีหลายวิธีมากนะครับ บางคนก็เอาจะอะไรฮะเอาสี่เหลี่ยมลบกับวงกลมอ้าวได้อยู่เยอะ ก็จะได้อะไรพื้นที่ที่1 2 3 4 5ใช่ไหม พื้นที่สี่เหลี่ยมลบกับวงกลมมันจะได้พื้นที่1 2 3 4แต่ว่า5หาไม่ได้นะครับ มันต้องมาลบเยอะแยะเลยครับมันมีสูตรอันนึงนะครับที่ใช้บ่อยๆนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าเนี่ย x y z w ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของรูป ใบไม้นั่นเองโอเคไหมครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมมันจะเป็นใบไม้ นี่ พื้นที่สี่เหลี่ยมใบไม้เนี่ยหาไงครับนะรูปใบไม้เนี่ย พื้นที่รูปใบไม้เนี่ยก็หาได้จาก นะสูตรนี้เลยนะครับอันนี้คือด้านนะครับนี่คือด้าน จัตุรัสเหมือนกันนะครับ4ส่วน7คูณด้านยกกำลัง2นะครับ วิธีการหาพื้นที่แรเงา5อันพร้อมกันเลยครับ1 2 3 4 5เนี่ยหาไง ก็หลักการคือเอาสี่เหลี่ยม เอาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสตั้ง จัตุรัสนี้คือด้านละ7ใช่ไหมอันนี้แล้วลบกับอะไรครับลบกับพื้นที่ใบไม้ ใบไม้ใบไม้ใบไม้กี่อัน1 2 3 4คูณ4ไปนี่พื้นที่ใบไม้คืออะไรพื้นที่ใบไม้นี่ด้านเท่าไหร่นี่ ด้านคือรัศมีฮะ ด้านคือรัศมีนะ แสดงว่าด้านนี้7ส่วน2นะครับเราไม่ใช้สยมนะมันจะตัดเลขยากอยู่นะครับเราใช้7หาร2แล้วกันนะครับ ด้านของใบไม้นะครับก็คือ7ส่วน2นะครับโอเคนะครับดังนั้นสูตรในการหานะครับก็ด้านคูณด้านก็7คูณ7นะ7คูณ7ลบกับพื้นที่ใบไม้หาจากสูตรอะไรครับ4ส่วน7 คูณด้านก็คือ7ส่วน2 2ครั้งนะฮะ2ครั้ง7ส่วน2คูณ7ส่วน2แล้วก็มันมีกี่อัน4อันคูณ4ไป คูณ4ไปเอาตัดเลือกเลยครับ4 4 7 7เท่าไหร่49ลบกับนี้7ตัดไป7ตัดไป7ส่วน2นะ7ส่วน2นะ2กับ2คูณ2เป็น4ฮะตัดกันตรงนี้นะปึ้งหายงั้นข้อนี้เหลืออะไรครับเหลือ7เหลือ4คูณกัน28นั้นคำตอบในข้อนี้คือ21ตารางหน่วยนั่นเองโอเค